สงครามการค้าครั้งนี้ มีผลกระทบกว้างใหญ่ไพศาลต่อชีวิตผู้คนมากมาย โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจ ทั้งเล็กทั้งใหญ่จะได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า และคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจแต่เป็นคนงาน ก็จะมีผลกระทบเช่นกัน ทุกคนได้รับผลกระทบทั่วหน้า ภาคธุรกิจคนที่เป็นเจ้าของกิจการต่างๆ ก็จะสูญเสียรายได้ สูญเสียโอกาสในทางเศรษฐกิจ และบางคนก็จะขาดทุน ถึงกับล้มละลายก็มี หลายคนก็เป็นหนี้เป็นสินเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ ส่วนคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะต้องเสียงาน ขาดรายได้ ไม่ได้มีงานทำอีก แล้วก็การจับจ่ายใช้ใช้สอยในชีวิต ก็จะแพงขึ้น หมายความว่าค่าใช้จ่ายจะมากขึ้น แต่รายได้น้อยลงหรือไม่มี นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลกจากผลกระทบของสงครามภาษีที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้สร้างขึ้นในช่วงนี้ ซึ่งในสภาวะเช่นนี้ก็ทำให้หลายๆคนรู้สึก depressed รู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกหมดเนื้อหมดตัว รู้สึกหดหู่ ปกติเราก็มองสิ่งต่างๆแบบนี้เป็นวิกฤต เราถือว่ามันเป็นวิกฤต สิ่งร้ายๆทั้งหลายเนี่ย เราก็จะมองว่ามันเป็นวิกฤตอย่างโรคโควิดระบาด อย่างสงครามเศรษฐกิจ สงครามจริงๆอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ถือว่ามันเป็นวิกฤต และพอมันเป็นวิกฤต เราก็มองเห็นแต่ด้านเดียวของมัน ก็คือความสูญเสีย เรามองเห็นแต่ความสูญเสีย ความล่มสลาย ความหายนะ เรามองอย่างนี้มันก็เห็นแต่เรื่องแบบนี้ เห็นแต่ทางตัน เห็นแต่ความเศร้าโศก เห็นแต่การสูญเสีย และมันก็ทำให้เราเศร้า depressed ตัน ตันทางความคิด นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผู้คนทั่วๆไป แต่ถ้าเรามองอีกด้านหนึ่ง เราก็จะเห็นอีกภาพหนึ่ง เช่นกัน เพราะว่าเวลาเรามองถึงวิกฤตต่างๆเนี่ย เราจะเห็นถึงการสูญเสียของเรา สูญเสียหลักๆก็คือการสูญเสียรายได้ สูญเสียเงิน นั่นคือสิ่งที่เราเห็น แต่ เราไม่ได้มองถึงด้านดีของวิกฤตต่างๆว่า วิกฤตทั้งหลายเนี่ยมีด้านดีด้วยเช่นกัน ด้านดีมันคืออะไร ด้านดีก็คือ การที่ เกิดวิกฤตต่างๆเนี่ยมันทำให้การบริโภคของคนเนี่ยลดน้อยลง พอคนบริโภคลดน้อยลง ก็เปิดโอกาสให้ ดินให้น้ำให้พืชให้สัตว์ ได้มีโอกาสฟื้นตัวขึ้นมา ได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองเยียวยาตัวเองได้มีโอกาสขยายพันธุ์เพื่อที่จะสร้าง ความสมดุลทางธรรมชาติให้เป็นปกติเหมือนเดิมของมัน ธรรมชาติพยายามที่จะเยียวยาตัวเอง และช่วงเวลาที่ธรรมชาติเยียวยาตัวเองได้ดีที่สุดก็คือ ช่วงที่มีวิกฤตนั่นเอง ซึ่ง เราไม่ได้มองถึงส่วนนี้ ทุกครั้งที่มีวิกฤตเราคิดถึงแต่การสูญเสีย เพราะมนุษย์เราคิดถึงแต่ ผลประโยชน์ในระยะสั้นว่าวันนี้เราได้เงินเท่าไหร่ เราคิดถึงแต่ตัวเงินคิดถึงแต่กำไร ที่เราได้หรือเราสูญเสียในวันนี้ แต่เราไม่ได้คิดถึงการสูญเสียทางธรรมชาติ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นสำคัญต่อการมีชีวิตอยู่ของเรามากกว่าตัวเงินด้วยซ้ำไป เพราะธรรมชาติคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงเราตลอดเวลา เราต้องอาศัยน้ำที่สะอาด ต้องอาศัยดินที่สะอาด ต้องอาศัยดินที่อุดมสมบูรณ์ต้องอาศัยพืชพันธุ์ธัญญาหารอาศัยสัตว์ อาศัยสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ที่จะทำให้เราหายใจอยู่ได้ในแต่ละวินาทีในแต่ละวัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันสำคัญที่สุดแต่เราก็มักจะมองข้ามเสมอ มองข้ามไปว่ามันอยู่ไกลตัวจริงๆแล้วมันใกล้ตัวเราที่สุดแต่เรากลับมองเห็นว่ามันอยู่ไกลตัวเรามาก ดังนั้นในสภาวะวิกฤตอย่างเนี้ยเราจึงคิดถึงแต่แง่ลบคิดถึงแต่การสูญเสียคิดถึงแต่การล้มละลาย คิดถึงแต่การขาดรายได้ แต่เราไม่ได้คิดถึงด้านบวกของมัน มันก็ทำให้เราเครียดกลุ้ม ซึ่ง การคิดอย่างนี้ มันไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก เพราะว่าเวลาเราคิดถึงแต่ด้านลบเนี่ยมันก็จะทำให้เราจมดิ่งลงสู่ ความซึมเศร้า จมดิ่งลงสู่ความสิ้นหวัง มองไม่เห็นอนาคตมองไม่เห็นความงดงามของการมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าในขณะเดียวกันเรามองอีกด้านหนึ่งมองอีกด้านบวกของมันว่าเออในสภาวะที่วิกฤตหนักๆอย่างเงี้ย ด้านบวกของมันก็คือดูสิ จุลินทรีย์ มหาศาลมากจนนับจำนวนไม่ถ้วน มันกำลังขยายตัวมันกำลังพัฒวิวัฒนาการตัวเอง มันกำลังเพิ่มจำนวนขึ้นเพื่อที่จะทำลายเคมีทำลาย มลพิษต่างๆที่เราสร้างไว้ในดินในน้ำเนี่ย มันกำลังทำให้ดินให้น้ำสะอาดขึ้นสำหรับเราที่จะอยู่อาศัยได้สบาย ต้นไม้พืชพันธุ์ ขยายพันธุ์มากขึ้นยุติการสูญพันธุ์ได้เพิ่มมากขึ้น สัตว์ต่างๆสิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็เริ่มขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว นี่คือด้านดีของมัน ฉะนั้นถ้าเราจะมองแค่เศรษฐกิจโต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 เรามุ่งแต่ จี ดี พี สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราจะ สูญเสียทรัพยากรอย่างรวดเร็วสวนทางกันเลยทีเดียว ยิ่ง จี ดี พี สูง ทรัพยากรยิ่งจะหดตัวลงและสูญหายไป จี ดี พี สูงหมายความว่า เผ่าพันธุ์มนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตกำลังจะจบสิ้นลงเร็วขึ้น ฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจชะลอตัวเศรษฐกิจทรุดเศรษฐกิจไม่โตเนี่ยมันก็จะทำให้ทรัพยากรเนี่ยมันพุ่งขึ้นนั่นหมายความว่ามนุษย์มีโอกาสที่จะอยู่บนโลกใบนี้ได้นานขึ้น ฉะนั้น เวลาเราคิดแบบนี้ มันก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้บ้าง ผ่อนคลายว่าเออ เศรษฐกิจแย่ หลายคนสูญเสียก็เป็นเรื่องที่เสียใจที่น่าเสียใจที่เรื่องที่เศร้า ที่ต้องสูญเสีย โอกาสสูญเสียเงินสูญเสียเป็นหนี้เป็นสินดิ้นรนมากขึ้น แต่ว่า เราจะต้องดีใจที่เห็นว่า นกเพิ่มขึ้นพืชพันธุ์ธัญญาหารเพิ่มขึ้น ดินสะอาดขึ้นน้ำสะอาดขึ้น แม้เราจะสูญเสียสิ่งต่างๆแต่ว่าธรรมชาติยังมีอยู่เนี่ย เราก็มีโอกาสในชีวิตมากขึ้น ถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิด เราสามารถอยู่ได้ อย่างง่ายดาย ถ้าทรัพยากรมันอุดมสมบูรณ์ เราไม่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีมากมายไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมายเพราะมนุษย์เริ่มต้นจากศูนย์ อยู่กับทรัพยากรที่สมบูรณ์ที่สุด เราก็ยังสามารถสืบเผ่าพันธุ์มาได้จนถึงทุกวันนี้ แต่วันนี้ เราไม่ได้มองอย่างสมดุล เรามองแต่ตัวเงินเรามองแต่ จี ดี พี เรามองแต่กำไร แต่เราไม่ได้มอง ถึงทรัพยากรซึ่งเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงเราทุกวินาที แต่เงินและกำไร เลี้ยงเราไม่ได้ทุกไม่ได้เลี้ยงเราทุกนาที เป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้นเอง ดังนั้น การฝึกมอง ในด้านบวกด้วย ก็จะช่วยให้เรา ไม่เครียดไม่กลุ้มจนเกินไปในสภาวะที่ เราเผชิญกับวิกฤตทางเศรษฐกิจที่ซบเซาลงอย่างในปัจจุบัน ซึ่งการเตรียมตัวให้ดี มันก็ทำให้เราเจ็บปวดน้อยลง และมันก็คงจะ ไม่ได้จบลงแค่นี้ มันไม่ได้มีแค่นี้ ความรุนแรง ของ สงคราม ภาษี ความรุนแรงของสงคราม จริงๆเนี่ย มันกำลังจะ ก่อตัวขึ้น มันเพิ่งเริ่ม ฉะนั้นการเตรียมตัวการฝึกให้ดี คือสิ่งที่ผมคิดว่า ผมทำได้ง่ายที่สุด เพราะว่าผมคือคนเล็กๆคนหนึ่ง ที่จะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไร ในโลกใบนี้คงไม่ได้ แต่ผมคิดว่า สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ไม่ให้มันทุกข์เกินไปได้อย่างไร